ดูนะครับคอนใหญ่ๆครับผม เนี่ย น้ำผึ้งล้วนๆเลยครับ ครับ วันนี้ก็เห็นผึ้งออกมาเต็มนะครับก็เลย ว่าจะลองจับดูครับผม ว่าจะ มีเยอะมากน้อยเพียงใดนะครับโดยส่วนมากแล้วถ้าเกิดตัวออกเยอะขนาดนี้นะครับแสดงว่า ด้านในนั้นเต็มครับผมน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในพร้อมๆกันครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับผมด้านในนะครับเยอะมากครับผม หนักมากครับ โอ้โห เต็มเลยครับ มาดูนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ดูนะครับคอนใหญ่ๆครับผม ดูว่า คอนใหญ่ทั้งนั้นครับ1 2 3 4ครับผมคอนใหญ่ครับ ดูนะครับ คอนใหญ่ครับผม มีแต่น้ำผึ้งครับผม หัวใหญ่ๆทั้งนั้นครับผมนี่ครับอันนี้ผมใส่คอนนะครับ โอ้ปรากฏว่าได้1ครับผม2ครับโอ้โหโดนไปแล้ว2ครับพี่น้องครับ ดูนะครับคอนใหญ่ๆครับผม เดี๋ยวผมใช้ตัวช่วยครับผม นะครับ นี่นะครับตัวช่วยครับผม มิเช่นนั้นครับผม โดนลุม แบบนี้นะครับจบนะครับ ผมก็โดนลมเหมือนกันครับ ตัวช่วยครับผม เยอะมากประชากรครับ ประชากรเยอะจริงๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาจับกันเลยครับผมมาดูครับผมว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ จัดเข้าไปครับตรงตาเลยครับโอ้โหครับ เนี่ย น้ำผึ้งล้วนๆเลยครับ ประชากรเยอะมากครับผม ดูครับ ถอยก่อนครับ รังนี้นะครับบอกได้คำเดียวครับผมดุมากๆครับผม ตอนนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในกางเกงในแล้วครับ รังนี้ถือว่า สุดยอดครับผมทั้งน้ำหวานแล้วก็ความดุนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ฝนตกครับผมมีฝนนะครับมีฟ้านะครับ ก็เลยทำให้ผึ้งนั้นดุครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ที่เดิมครับผม รังนี้น่าจะได้ หลายแต้มครับผมรังนี้ผมโดนต่อยไป ประมาณ เกือบ20ครับผม เกือบ20แต้มครับ ที่โดนไปนะครับ ถือว่าสุดยอดครับผม ได้แรงอกพี่น้องหรือ ท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการหากินแบบบ้านๆนะครับก็ฝากกดติดตามครับผมช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับแล้วก็เพจช่องวิถีคนหากินแบบบ้านๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ